เราก็มีการตรวจสอบ ranking อย่างเงี้ยครับ ซึ่ง U of G ก็เป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่แบบติด ranking top 100อย่างเงี้ยครับก็เป็น ranking ที่สูง อยู่ครบของกินเยอะครับแถวนี้มีทั้งผับมีทั้งมีครบเลยครับ
เพราะฉะนั้นใครสายปาร์ตี้นี่ Glasgow ตอบโจทย์มากๆถูกไหม
Scholarship ที่ได้มาก็จะเป็น Chancellor Award นะครับ ก็จะได้มาเป็นจำนวนเงิน5,000 ปอนด์ครับ ถึงกับขึ้นไปที่ขอวีซ่าให้เลยขึ้นไปคุยให้เพราะแบบมันแก้ยากมากต้องให้พี่เขาไปคุยถึงจะแก้มาได้อะไรเงี้ยครับ McDucation ก็จะเป็นชื่อแรกที่ขึ้นมาเลยดีกว่า เมื่อเรา search หาว่าเราจะไปเรียนต่อในสกอตแลนด์ถูกไหมครับ
งั้นเดี๋ยวเราเริ่มแนะนำตัวกันก่อนค่ะ ชื่ออะไร เรียนอยู่สาขาอะไร มหาวิทยาลัยไหนคะ
ชื่อปอนนะครับ ก็ตอนนี้ก็เรียนอยู่มหาวิทยาลัย University of Glasgow ครับใน UK เรียนคณะ MSc Software Development ครับผม
MSc Software Development เป็นสาขาที่บอกเลยว่า popular มากนะตอนนี้ เพราะว่าอะไรคะ จบมาแล้วรวย <laughs> งั้นขอถามต่อว่าทำไมถึงตัดสินใจเลือก MSc Software Development อะคะ
ส่วนตัวผมนะครับคือก่อนจะมานี่ผมเรียนปตรีที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับเรียนเป็นบริหารครับผมแต่จะเป็นเอก MIS ซึ่งจะเป็นเหมือนกึ่งๆระหว่างบริหารกับไอทีครับเหมือนผสมผสมกันด้วยความที่แบบเราเรียนมาแล้วก็รู้สึกว่าเราสนใจด้านไอทีสนใจ Coding and Programming นะครับแล้วก็เลยหาคณะที่เป็นไอทีไปเลยแบบเป็นด้านไอทีไปเลยแต่ว่าก็ต้องเปิดรับคนที่มาจากคณะที่ไม่ใช่ไอทีซึ่ง U of G ของที่เป็น Software Development เนี่ยครับก็จะเป็นคอร์สที่เขารับคนที่แบบไม่ได้จบด้านคอมมาแล้วก็อยากจะเปลี่ยนสายไปเรียนด้านคอมผมก็เลยเลือกคอร์สตัวนี้
คือมันค่อนข้างมีความเปิดกว้างเนอะนะ คอร์สนี้ก็ถือว่าเรียกได้ว่าเป็น conversion ได้อยู่แล้ว
ถ้าเกิดเราจะเลือกเป็นตัวอื่นที่แบบสมมติเป็น computer science ไงครับส่วนใหญ่เขาจะ require ว่าเราต้องจบปตรีตัวนั้นมาซึ่งอย่าง software development นี่จะไม่ require อะไรเลยแล้วก็มี require เรื่องเกรดทั่วไปของเขาแต่เขาจะแบบไม่ได้บอกว่าเราต้องจบด้านนี้มาอะไรเงี้ยครับ
ก็ถือว่าเหมาะสำหรับใครที่แบบว่าอาจจะจบหลากหลายสายมาแล้วอยากจะเป็นแบบด้าน Software Development ดูแต่ชื่อมันเท่เนาะมันดูแบบจบอะไรมา Software Development เออดูเท่ดูหล่ออะงั้นขอถามต่อว่าทำไมถึงตัดสินใจเลือก University of Glasgow อะค่ะ
ที่เลือก U of Glasgow เพราะว่าแบบ เราก็มีการตรวจสอบ ranking อย่างเงี้ยครับซึ่ง U of G ก็เป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่แบบติด ranking top 100อย่างเงี้ยครับก็เป็น ranking ที่สูงเขาก็จะมีความถนัดเรื่องแบบเกี่ยวกับสาขาคอมพิวเตอร์เขาก็จะมีชื่อเสียงหน่อยเงี้ยครับจะเป็น com sci อะไรเงี้ยแล้วก็มันก็ใกล้เคียงกันเราก็พอได้แล้วก็ที่สำคัญที่เลือกก็เพราะว่าแบบเราก็อยากเรียนอยู่ใน UK ถูกไหมครับใน UK มันก็จะเราก็ดูว่าแบบอยู่ในสกอตแลนด์ก็ดีก็แบบค่าใช้จ่ายก็จะไม่แพงเขาอยู่ พวกลอนดอนอะไรเงี้ยครับ
อยากถามเรื่องของเอ้ยบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง class size อาจารย์ support ดีไหมแล้วก็เพื่อนในคลาสเป็นยังไงบ้างคะ
การเรียนในมหาลัยก็ด้วยการที่คณะตัวนี้คนก็จะเยอะหน่อยนะครับการเรียนก็จะแบบก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้องที่ใหญ่หน่อยเพราะว่าขนาดคนเขาเยอะการ support ของอาจารย์ก็ดีครับก็จะแตกต่างจากการเรียนที่ไทยนิดนึงอะไรเงี้ยครับการติดต่อกับอาจารย์มันจะง่ายขึ้นหรือแบบประสานงานระหว่างอาจารย์กับเด็กมันก็จะรู้สึกว่าแบบคล่องกว่าอยู่ตอนอยู่ที่ไทยเงี้ยครับคนในกลุ่มที่เรียนคณะที่เรียนเขาก็จะแบบคอย support กันตลอดมีกลุ่ม WhatsApp เนี่ยครับที่แบบเป็นเหมือนหัวหน้าคณะหรือว่าประธานคณะเขาสร้างขึ้นมาแล้วก็แบบติดต่อกันระหว่างคณะแบบช่วยช่วยเหลือกันครับ
เออถือว่าแบบเป็นเรื่องที่พี่ก็ตกใจเหมือนกันเนาะตอนที่ไปเรียนฝรั่งเศสใหม่ๆเพราะว่าอาจารย์คือตอบเมลเร็วมากอะในขณะที่ของไทยนี่คือแบบประมาณครึ่งเดือนแล้วอะจนปัญหานั้นถูกคลี่คลายไปแล้วอาจารย์เพิ่งมาตอบแล้วบรรยากาศในมหาลัยเป็นไงบ้างคะเห็นแบบ
จริงครับ
U of Glasgow เป็นแบบมหาลัยที่เอาเก่าแก่อันดับ4ของ UK สมชื่อมาความสวยงาม
อืม
Campus Facilities เออ
ก็บรรยากาศมหาลัยก็ดีครับ campus ก็จะแบบ campus ตัวหลักเขาก็จะมีความเก่าแก่ใช้คำว่าเก่าแก่สวยงามครับก็อาจจะแบบเดินในมหาลัยอาจจะหลงได้ก็แบบมีความมึนนิดนึงแต่โดยรวมก็ดีครับห้องเรียนก็สวยดีครับผม
ทีนี้ถามมาถึงภาพกว้างบ้างชีวิตใน Glasgow เป็นอย่างไรบ้างคะแบบอิ่มหนำสำราญดีหรือเปล่า
ชีวิตใน Glasgow ก็ถ้าเกิดอยู่ในส่วนที่เรียนที่เป็นฝั่งมหาลัยเขาจะเรียกว่าฝั่ง West End ใช่ไหมครับในฝั่ง West End ก็จะแบบก็จะไม่ใช่กลางเมืองจะเป็นขอบขอบเมืองหน่อยมีของครบอะไรเงี้ยครับก็แบบในโซนมหาลัยเนี่ยครับในละแวกที่เขาอาศัยกันระหว่างหอพักมหาลัยตรงเนี้ยครับก็จะมีเทสโก้ มีเซนเบอรี่ มีซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราอยากได้ของไทยก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตจีน ซึ่งจะมีของไทยเยอะมากอะไรเงี้ยครับหรือจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตไทยตรงนี้ก็มีครับผมมีร้านหนึ่งอะไรเงี้ยอยู่ครบของกินเยอะครับแถวนี้มีทั้งผับมีทั้งมีครบเลยครับ
อืม เพราะฉะนั้นใครสายปาร์ตี้นี่ Glasgow ตอบโจทย์มากๆถูกไหมจริงๆหลายคนก็อาจจะอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของ scholarship นะคะเห็นน้องปอนได้ scholarship มาด้วยอันนี้ได้มาเท่าไหร่แล้วก็อยากให้เล่าวิธีการในการสมัคร scholarship นี้อะค่ะ
Scholarship ที่ได้มาก็จะเป็น Chancellor Award นะครับ ก็จะได้มาเป็นจำนวนเงิน5,000 ปอนด์ครับ ซึ่งที่สมัครไปก็คือเห็นจากลิงก์ที่ McDucation ให้มาว่าแบบอันนี้เป็นลิงก์ไปของมหาลัย แล้วก็เข้าไปดูที่มหาลัย ก็จะมี list ของทุนที่สามารถให้ได้ในคณะนี้ที่เรียนโปโตตัวนี้ ผมก็เลื่อนๆดูก็เจอ Chancellor Award ให้ 40 คน โดยที่คนที่จะสามารถเข้าสมัครได้ต้องเป็นคนที่มาจากประเทศนี้ เขาจะมี list ประเทศเหมือนจะเป็น low income and middle income เงี้ยครับผมแล้วก็มี list ว่าเป็นไทยแลนด์อยู่ประเทศหนึ่งผมก็เลยเข้าไปเขาก็จะให้กรอกข้อมูลส่วนตัวปกติ แล้วก็จะมีให้กรอกเป็นว่าทำไมเราถึงสมควรได้รับทุนนี้ แล้วก็เหมือนเราจะใช้ทุนนี้ทำอะไรประมาณเนี้ยครับผมก็กรอกไปแล้วก็ได้มา
อู้เยอะนะมันปอนยินดีด้วยอีกครั้งค่ะเออก็เป็น partial scholarship ที่สามารถช่วยในเรื่องของค่ากินมาเอามาแต่งเติมค่ากินค่าอยู่ได้อีกระดับหนึ่งเลยแหละเนอะคำถามสุดท้ายก็คือรู้จัก McDucation ได้อย่างไรแล้วก็ McDucation ช่วยทำให้การเรียนต่อสกอตแลนด์หรือ University of Glasgow ครั้งเนี้ยง่ายขึ้นยังไงบ้างครับ
McDucation ก็จะเป็น ชื่อแรกที่ขึ้นมาเลยดีกว่าเมื่อเรา search หาว่าเราจะไปเรียนต่อในสกอตแลนด์ถูกไหมครับก็จะเป็นอะไรที่เจอง่ายมากเลยนะครับเข้าอินเทอร์เน็ต search หาก็เจอแล้วแล้วก็ถามว่าช่วยยังไง โอ้เฮ้ยช่วยเยอะมากเลยครับตอนทำวีซ่าเนี่ยตอนผมทำวีซ่านี่มีปัญหาเยอะมาก ต้องแก้ไขแบบได้ครั้งมาแบบวันหมดอายุไม่ตรงเนี่ยครับก็ต้องมีการแก้ไข McDucation ก็ถึงกับขึ้นไปที่ขอวีซ่าให้เลยขึ้นไปคุยให้เพราะแบบมันแก้ยากมากต้องให้พี่เขาไปคุยถึงจะแก้มาได้อะไรเงี้ยครับหรือว่าโอ้ถ้าเกิดไม่มีนี่ยากมากแล้วก็อย่างมาเรียนที่
อืม
Glasgow เนี่ยครับเรื่องการหาที่พักนี่หายากมากครับเพราะว่าแบบ จำนวนนักเรียนเขาเยอะแล้วหอเขาแบบมีรองรับไม่พอ McDucation ก็ช่วยเรื่องการหาหอพักได้ดีมากครับผม
ก็ถือว่าครบจบที่ McDucation เนาะตั้งแต่ส่งใบสมัครยันทำวีซ่าไปถึงหาหอพักรวมถึงแบบเออเนี่ยขนาดเรียนอยู่หรือแม้ว่าจะเรียนจบไปแล้วก็ยังแบบมีกิจกรรมให้มาร่วมกันอีกยังไงขอบคุณน้องปอนมากนะคะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์วันนี้เนาะ
ใช่ ครับ